อืม
เสียสละ เสียเปรียบเป็นอันเดียวกันแต่พยัญชนะว่าเสียเปรียบพยัญชนะว่าเสียสละ แต่คนไปติดใจว่าเฮ้ยเสียเปรียบ ไม่ยอม
ไม่ดีไม่ยอม
ก็เสียเปรียบนี่คุณควรเสียสละใช่ไหมล่ะเสียสละคุณดีไหมล่ะ เอาดีก็จบแล้วอ่ะกูก็ยอมไปสิคุณไปติดพยัญชนะ
อืม
ความจริงมันก็คือคุณเสียนะไม่ใช่คุณได้
ใช่
เฮ้ย ไม่เห็นมีปัญหา
แต่เราไม่เดือดร้อน
อ่ะใช่ไอ้ตรงนี้ที่เราไม่เดือดร้อนที่เราเสียแต่คนอื่นเขาไม่ได้เขาเสียแล้วเขาไม่ยอม
เขาต้องสะสมไว้ต้องมีมาก
อ่า
มันจะตัวนี้ด้วย
นอกจากไม่ยอมเสียแล้วก็ยังสะสมจะต้องมีเพิ่ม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 อีกโอ้ยแล้วเมื่อใดมันจะจบ นะ ถ้ารู้แต่ว่าเราหนึ่งเราเสียได้ สองเราพอ พอแล้วเสียไปอีกก็ยังได้เลยเสียไปอีกยังได้เลยเสียไปถึงศูนย์ยังได้ติดลบยังได้เลย
อืม
ไม่เป็นไร ติดลบก็คนได้เพราะอะไรไหมเพราะพวกเรานี่ติดลบได้คุณติดลบได้เพราะว่าคุณมีญาติ ญาติโกโยติกาโอ้โหพึ่งได้
อ่า
พึ่งญาติโกโยติกาพวกเรายังมีคน มีมีส่วนเหลือทั้งนั้นน่ะ ส่วนเหลือมากเหลือน้อยเพิ่งก็ไม่พึ่งได้ เพราะไม่มีทาง จนแต้มอะ ลบให้คุณก็ยังได้ขาดทุนให้คุณได้ขาดทุนคุณ
อืม
ให้คุณหมดเลยให้คุณศูนย์เลยเราให้คุณหมดศูนย์เลย ก็ยังอยู่ได้เลยพวกเรา
มันมีสังคมใช่ไหมคะ
ใช่สังคมพวกเรามันสมบูรณ์
ข้างนอกเขาแบบเดี๋ยวนี้พึ่งกันไม่ได้เลยแม้แต่
ไม่ได้ที่อื่นก็ไม่ได้
แม่ลูกก็ไม่ได้
อันนี้แหละคือของเรามันแอบสูตเลยมันยอดเยี่ยมเลย ของเรานี่มัน พลวัตของ
ที่หมู่บ้านที่อยู่อะ
พลวัตของชีวิตของพวกเรานี่มันจบแล้ว
ฐานะเขาดีนะที่หมู่บ้านที่อยู่ค่ะ
อ่าพลวัตของพวกเราในชีวิตของพลวัตของสังคมเราเนี่ย
แต่ว่าเสียชีวิตในบ้าน ลูกไม่มีดูแล ทิ้งไว้
มันแอบสูตมันมันบริบูรณ์มันสมบูรณ์แล้วมัน
ยาว
มันไม่มันไม่มีปัญหาแล้ว
กว่าเขาจะถึงขั้นนี้เนาะแค่ตัวเขาเองก็
อ่า มัน cyclic order
ของเรานี่มัน
สมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์ มีที่ไปที่มามีที่รองรับ
อ่า static dynamic มันจบสมบูรณ์
ถ้าถ้าอยู่คนเดียวมันกลัวมัน
ไม่ได้
มันไม่ได้มันไม่มี
จะ
ไม่ได้อยู่คนเดียวไม่ได้
คำตอบให้เขาเลยไม่ได้เลย
กลัวติดลบกลัวโซนไม่ได้
สังคมไม่ใช่สังคมคนเดียวเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าแม้แต่มาขยายผลไปบอกว่ารัฐบาลหรือว่าบริหารประเทศด้วย
ใช่
ระบบ ขาเดียวเนี่ยประชาประชาธิปไตยขาเดียวเนี่ยก็ผิดประหลาดมันไปไม่ได้ เอาสิคอยดูสิคอยดูประชาธิปไตยขาเดียวของเขานี่เดี๋ยวเยอะนะ ประชาธิปไตยขาเดียวเดี๋ยวนี้ประธานาธิบดีไม่ใช่น้อยนะ
สมัยใหม่
ประธานาธิบดีขาเดียวนี่นะจะอยู่รอด จีนกับอินเดียอินเดียจะอยู่ได้นานกว่า อาตมาฟังไว้จดไว้เลยบันทึกไว้คอยตรวจสอบเลย จีนกับอินเดียเนี่ยตอนนี้จีนท่าทีคน ชื่นใจนิยมชมชอบประธานาธิบดีระบบแบบจีน อินเดียเขาไม่ค่อยชอบเท่าจีนหรอก แต่จีนเนี่ยสำเร็จก่อนอินเดียโอ้ยไม่ใช่อินเดียนะสำเร็จก่อนจีน มันประธานาธิบดีก่อนจีน
อ๋อจีน
นะอินเดียนะประธานาธิบดีก่อนจีน จีนเนี่ยมาเหมามันคว่ำลงมาเป็นประธานาธิบดี
ความความกษัตริย์ความ
เป็นความกษัตริย์นะเพราะงั้นจีนเนี่ยมันสู้อินเดียไม่ได้หรอก
ความจักรพรรดิ
อินเดียอึดกว่า
อืม
นิ่งกว่า จีนมันไม่นิ่งหรอกมันก็เข้าใจอยู่แล้วสภาพ จีนมัน dynamic อินเดียมัน static
พ่อครูฟังไม่เข้าใจค่ะตรงนี้ตรงที่บอกว่าอินเดียสำเร็จก่อนก่อนจีนในเมื่อเหมือนกับว่าอินเดียเขาล้มกษัตริย์ได้ก่อน ก็ก็แสดงว่าเขากลายเป็นประชาธิปไตยขาเดียวสิคะ
อินเดียถูกล้ม
เออ ถูกล้มก็จริง แบบนั้นแหละขาเดียวนั่นแหละ แต่ขาเดียวมัน static ไง
จิตวิญญาณกว่า
อ่าจิตวิญญาณมันที่พึ่งของจิตวิญญาณมันสงบมันหยุด
อินเดียจะไปทางศาสนาอินเดีย
มันไม่กระดี้กระด้ามันไม่ดิ้น แต่จีนมันดิ้นกว่าไงเพราะงั้นมันเดือดร้อนกว่า
แต่โควิดนี่อินเดียสู้โควิดไม่ได้นะครับ
ระยะต้องดูระยะนาน
จีนสู้ได้อยู่นะ
อ่าอันนี้ก็ใช่เพราะว่าแต่ถึงอย่างไรก็ตาม
ต้องดูระยะยาว
ดูระยะยาวอินเดียก็
อ่า
พลเมืองมันเยอะไง
ชนะศึกแต่ไม่ชนะสงคราม
อ่า
อินเดียใช้ไม้
อินเดียติดเยอะแต่ไม่ตาย
ใช้ใช้ไม้เรียวตี
แข็งแรงติดไป
อ่า ใช่อินเดียมันใช่ไม่ไม่เรียวตีประเดี๋ยวมันก็กลัวกันมันก็หยุด
ใช่
เดี๋ยวมันก็มันก็อยู่ตอนนั้นเท่านั้นเอง
เท่านั้นเอง
คือมันมันเป็น
พื้นฐานมาก
มันเป็นคนโง่ๆหน่อยอ่ะ พอเราใช้ประเภทดื้อๆต้องใช้หมวดโดยไม่เลี้ยวเลยพูดกันไม่